สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย Amazon นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่ สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ขายฝรั่งกำไรเดียวขายในเมืองไทยนะครับ แล้วก็หลักสูตรเราใช้เครื่องมือช่วยนะ แต่ก่อนอื่นไปดูก่อน คลิปนี้เราเอาอะไรมานำเสนอนะครับ ผมเจอสินค้าตัวนี้ใน เครื่องมือครับ บอกว่าขายดีมากนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการทำขนมปังนะฮะของฝรั่งนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะเทรนด์กำลังมา แต่เดี๋ยวก่อนไปดูเทรนด์เราไล่ไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ranking นะเฉลี่ยอยู่ไม่เกิน 6,000 นะฮะ ถ้าใครติดตามโอ๊ตออนไลน์มาตลอดเราจะคุยกันเลยว่า เวลาเราดูสินค้าขายดีใน Amazon เนี่ยเราจะดู ranking นะครับ ซึ่งไม่ควรเกิน 2-3 หมื่น ตัวนี้ 30 วันที่ผ่านมานะครับ ranking การจัดอันดับสินค้านะครับ อันดับ 1 คือขายดีสุด แล้วตัวนี้ไม่หลุด 6,000 เลยถือว่าดีมากนะครับใน 1 เดือนนะครับ ตัวจริงเนี่ยผมแคปเมื่อกี้เลยนะฮะ ตอนที่ผมกำลังอัดคลิปครั้งแรกเลยเนี่ยนะฮะวันที่ 20 April นะครับ อยู่ ranking ที่ 363 ไปดูจากเครื่องมือตอนที่ผมเจอเนี่ยอยู่ที่ 340 ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ ไม่ต่างกันมากเลย ถือว่า โอเค ยังไงทั้งคู่ก็ต่ำกว่า 20,000 ถูกไหม ขายที่ 12.36 นะครับ ต้นทุนอยู่ 7.3 ขายโดยประมาณการนะฮะ ประมาณ 3,000 กว่าชิ้นก็ตกวันละ 100 ชิ้นนะครับ ทำเงินไป 42,000 ดอลลาร์ ถ้า 30,000 กว่าๆมันล้านหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้น 42,000 มันก็ล้านกว่าๆนะครับ ก็ถือว่า สินค้าตัวเดียวเลยนะ ยังไม่รวมกับธุรกิจอื่นที่คล้ายๆกันตัวเดียวคล้ายๆกันแบบของแบรนด์อื่นอะไรเงี้ยนะฮะ เฉพาะตัวนี้เลยเพียวๆในยอดขายล้านกว่าๆนะครับ ไปแกะต้นทุนกันหน่อยนะฮะ ขายที่ 12.36 ดอลลาร์นะครับ มันจะมีค่า storage นะฮะ ที่ FBA เนี่ย มันพูดผิดไม่ใช่ storage pick pack อะไรพวกนี้นะครับ หยิบห่ออะไรเงี้ย ประมาณ 3.3 ละกันนะ พอ rate ใหม่มัน 3.3 แต่ว่า Jungle เขายังไม่ได้อัปเดตตัว rate ตัวนี้นะครับ 15% ของ 12.36 เนี่ย มันอยู่ที่ 1.85 เหรียญนะครับ ตกต้นทุนประมาณผมตีให้สัก 5.2 แล้วกันนะฮะ ตรงนี้ก็เหลือประมาณ 7.2 แล้วกันนะครับ ต้องเอาให้อยู่นะ 7.2 ดอลลาร์ 7.2 นี่รวมอะไรบ้างนะครับ ต้นทุนสินค้า ต้นทุนค่าขนส่งเข้า FBA นะครับ แล้วก็กำไรนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูไอ้นี่ผมหา 1688 ไม่ค่อยเจอ เจอแต่ใน Alibaba นะครับ Alibaba เนี่ย อย่างร้านนี้นะครับ เขาให้ราคา 0.76 ถึง 1.54 เนี่ยในการสั่ง 100 ชิ้น ถ้าเราสั่ง 100 ชิ้นจริงๆ มันก็อยู่ rate ประมาณ 1.54 เอามาลบนะฮะ มันก็ยังมี gap ในการส่งแล้วก็กำไรอยู่นะฮะ แล้วก็ อย่างร้านนี้นะฮะทำ Alibaba มา 16 ปี ถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่มี transaction นะครับ เยอะมากนะฮะ ใช้ได้เลยร้านจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเอาลิงก์ Alibaba เนี่ยผมคัดมาให้เพื่อนๆแล้ว Alibaba เนี่ยเขาเป็น member จีนเนี่ยนะครับ เขาต้องเสียค่าสมาชิกปีละแสนเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่มาได้ถึง 16 ปีนี่ถือว่า Perfect นะครับ เราไปดูในแง่ของธุรกิจหน่อยนะฮะ keyword นะครับเนี่ยมีคู่ keyword อยู่ประมาณ 1,200 keyword นะครับ ถ้า search จากเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเราคิดเองก็คงไม่เกิน 40-50 keyword keyword สำคัญแค่ไหนครับ keyword คือทำเล keyword คือเส้นทางที่ทำให้ลูกค้ามาเจอเรา ยิ่งเรามี keyword เยอะโอกาสที่จะขายออกเร็วก็ยิ่งสูงครับเพื่อนๆ ตอนแรกผมหามาผมคิดว่า perfect แล้วนะ 82,000 แต่มีคำที่ลูกค้าค้นหาบน Amazon ถึง 110,000 ครับ แต่ที่น่าสนใจเลยนะ เขียวทุกตัว โอ้โห เยอะมาก น่าสนใจสุดๆ ตรงนี้แหละ เทรนด์กำลังมา ในเมื่อบอกเทรนด์กำลังมาแล้วใช่ไหม แต่ก่อนไปเราก็ต้องดู rank หน่อยนะ มีคู่แข่งมาเยอะครับ 3,000 เท่านั้นนะฮะ ใน keyword top ที่คนขายเป็นแสน และในที่ผมชอบเลย High Demand Low Competition ถือว่าดีมากนะ ความต้องการสูงแล้วคู่แข่งน้อยนะครับ แล้วก็ ranking ที่เราดูเนี่ยแถว rank เนี่ย ต่ำ 2-3 หมื่นเยอะมาก นี่คือแค่แนว rank แล้วนะ แล้วต่อไปเรามาดู keyword ครับ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลยนะฮะ นี่เราเข้าเมษาแล้วนะครับ ธุรกิจนี้นะ มันจะ peak จริงๆ มันจะ peak December นะครับ เนี่ย December จริงๆ ก็ peak ขึ้นนะ แต่พอเข้าช่วงโควิดที่คนถูกกักตัวครับที่สหรัฐอเมริกา ไอ้ตัวนี้มีนาผิด คือทุกมีนาเนี่ยมันจะตกเห็นไหม แต่ปีนี้ขึ้นนะ มีคนหาสูงสุดแล้วทะลุ December ด้วยถึง 150,000 บอกเลยว่าเทรนด์กำลังมาครับ Google Trend ก็คล้ายๆกันนะฮะ ขึ้นไปยึดเลยฮะ ประหลาดมาก โอ้ถ้าใครหาได้แล้วรีบขายนะตัวนี้ผมบอกเลยว่าออกอย่างเดียวเพราะอะไรด้วย คู่แข่งน้อย ความต้องการสูง เทรนด์กำลังมาโยจบแล้วครับสำหรับสมาชิกของ oatonline นะฮะ อยากได้ keyword นะครับ แจ้งมาเลยนะฮะ เฉพาะสมาชิก Amazon ของ oatonline นะครับ keyword 2020 EP 51 โค้ด511551 บอกเลยตัวนี้เจ๋งพอสมควรเลยนะครับ จะได้ลิงก์พร้อม keyword 2ตัวเด็ดๆ แล้วก็ลิงก์อาลีบาบาที่ผมคัดโรงงานนะฮะ มาให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ในการ setting หาดูโรงงานที่น่าเชื่อถือให้กับเพื่อนๆนะครับผม oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอน และมีเครื่องมือ Jungle Scout พร้อมกับแชร์ให้เพื่อนๆในราคาถูกนะครับ Jungle Scout เนี่ย จะทำให้คุณเริ่มต้น Amazon อย่างง่ายๆ ชี้เป้าสินค้าขายดี แล้วก็ช่วยคุณในแง่ของ keyword นะครับ แล้วยังมีโปรแกรมอื่นอีกนะ เรามี merchantword นะครับ .com แล้วก็เรามี AdWords นะฮะ รวมต้นทุนทั้งหมดเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยต้นทุนจริงๆ ประมาณ 70,000 กว่าบาท แต่วันนี้ครับ oatonline มีโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆครับ เรียน Amazon แบบจับมือทำบุกเครื่องมือ 1 ปีนะฮะ ปกตินะ เครื่องมือทั้ง 3 ตัวเนี่ยปีหนึ่งอ่ะประมาณ 70,000 กว่า แชร์กับ oatonline เนี่ย 9,000 ยังไม่พอครับ วันนี้หากคุณลงเรียนแบบจับมือทำแบบแชร์ 1 ปีนะครับ รับเพิ่มไปอีก 3 ปีแชร์ แปลว่าคุณจ่ายค่าเครื่องมือเพียง 9,000 บาท คูณได้ 4 ปี ผมจ่ายปีหนึ่ง7เอาตีไปสัก 75,000 คูณ 4 ครับ 300,000 แต่คุณนะฮะใน 4 ปีคุณจ่ายเพียง 9,000 บาท อ่ะ ก็ง่ายๆฮะ ถ้าคุณว่า Jungle Scout น่าสนใจ Merchant Word น่าสนใจ AdWords น่าสนใจ บอกเลยว่า 300,000 4 ปีจ่ายเพียง 9,000 นะครับ สนใจติดต่อได้ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ แล้วก็หากต้องการติดต่อเรานะครับ ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกตรงเพิ่มเพื่อนครับ เข้ามาเลยกับเรา เข้ามาคุยกับเราทาง add ไลน์นะฮะ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์ at ตามด้วย OATONLINE นะครับ @oatonline นะครับ โทรมาก็ได้ครับ เบอร์ 0888611616 นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายครับ เราทำคลิป ebay Amazon อัปโหลดขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ หากเพื่อนๆสนใจคลิปสไตล์นี้ซึ่งมีคนสนใจน้อยนะ ช่วงหาเงินแล้วก็ขายของจริงจังอย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบพวกหลอกลวงนะฮะ ก็มันก็คือการขายออนไลน์นี่แหละนะครับนะจะเป็นทิปไอเดียสินค้ากับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตาม Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เรามีโซเชียลอื่นอีกนะ มี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline อย่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ หากคุณเล่นโซเชียลไหนเป็นพิเศษนะครับ จบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ